ท่านเรวัตไลฟ์คุยปู่มหามุนีเอ่ยปากชมฉลาดกฎหมาย ปู่ลั่นขออย่างเดียว ยังเป็นที่น่าสนใจติดตามของประชาชน พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ได้ไลฟ์ผ่านช่อง ยูทูบ กล่าวถึงคดีน้องชมพู่ วิพากษ์วิจารณ์ว่า ลุงพลเป็นผู้ต้องหาในคดีดังกล่าว แต่สื่อให้ความสนใจและมี เอฟ ซี คอย support เนื่องจากสงสาร ซึ่งกระแสสังคมในขณะนั้นได้มุ่งเป้าไปที่แม่ของเด็ก ตนจึงออกมาให้ความเห็นว่าสังคมมันแย่แล้วไปเชียร์คนร้ายให้เป็นฮีโร่และเซเลบ โดยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องดังกล่าวอยู่ในกรอบ ปรากฏว่ามียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งมาด่าตนแบบสาดเสียเทเสีย จากนั้นไม่นานก็มีคลิปวิดีโอของพลตำรวจโทเรวัชพูดถึงประเด็นดังกล่าวว่า นายอนุชิตได้ติดต่อมาหาแล้วชี้แจงว่า ในคลิปเต็มเขาไม่ได้ว่าอะไรตนเลย ฝ่ายตรงข้ามเขาเอาไปตัดต่อซึ่งตนไม่รู้หรอกว่าตัดต่อหรือไม่ เอาความจริงไปปรากฏกันที่ศาล ผมถ้าเดินหน้าแล้วให้ไปจบในขั้นตอนที่ศาลจะพิจารณาว่าคนถูกผิดยังไง ไม่รับการขอขมาขออภัยและไม่เรียกร้องเงิน ถ้าศาลพิพากษาจำคุกก็อยากให้คุณได้รับโทษจำคุก ถ้าศาลให้ชดใช้สุดแท้แต่เพื่อให้จบไป คดีจบแต่ความขุ่นเคืองใจของผมจะจบหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งท่านเรวัชกล่าว ขณะเดียวกันล่าสุดในโลกออนไลน์ต่างแชร์กันอย่างสนั่นตอนนี้คือ คลิปพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรที่ไลฟ์สดผ่านทางโทรศัพท์ คุยกับปู่มหามุนี กรณีมีคนใช้ช่องทางออนไลน์พูดพาดพิง และใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม ซึ่งพลตำรวจโทเรวัชได้กล่าวว่าขอบคุณปู่มากงานนี้ปู่ดังเลยนะ ด้านปู่มหามุนีได้ตอบกลับว่าครับพ่อ เบื้องต้นผมได้คุยกับพี่โอ๊ตแล้ว ผมได้เห็นคลิปเลยแจ้งไปทางครูโอ๊ตว่าทำไมพ่อโดนแบบนี้ก็เลยโอเค ข้อมูลทุกอย่างผมส่งแนบไปหาครูโอ๊ตเพื่อให้พิจารณาไปตามกระบวนการของกฎหมายเอา เพราะมีข้อมูลคลิปชื่อทุกอย่าง เพราะผมต้องการความช่วยเหลือทางสังคมให้มันดีขึ้น จากนั้นพลตำรวจโทเรวัชได้กล่าวเพิ่มด้วยว่ามันมีอีกคนนะผู้หญิง ซึ่งปู่มหามุนีได้บอกว่าคนนั้นอยู่ฮ่องกงครับ ด้านพลตำรวจโทเรวัชก็ตอบกลับด้วยว่า ถามว่ามันไปฮ่องกงได้ มันเป็นเทวดาหรอ แล้วผมไปได้ไหมฮ่องกง ออสเตรเลียยังตาม อังกฤษยังตาม ฮ่องกงแค่นี้บินไปแค่กินข้าวกลางวันและบินกลับยังได้เลย เล็กนิดเดียว เดี๋ยวว่างๆจะไปฮ่องกงนะ จะไปดูว่าปากดีแบบนี้หน้าตายังไง จะไปยิ้มให้สักหน่อย แต่มันต้องศึกษาประวัตินะ ว่าทะเลาะกับใคร แต่ถ้าปากดีแล้วจี้สมองเนี่ย ผมก็ทนไม่ได้เหมือนกันนะ โดยระหว่างสนทนานั้นปู่มหามุนีได้ขอกับพลตำรวจโทเรวัชเพียงอย่างเดียว ยังไงพ่อก็อย่าตรวจปัสสาวะผมนะครับ ทำเอาพลตำรวจโทเรวัชถึงกับหัวเราะและพูดต่อว่า ปู่มหามุนี ฉลาดเชิงกฎหมายนี่ครบนะ ทั้งนี้ปู่มหามุนีเผยต่อว่า ตนเรียนรู้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้ความเมตตาอนุเคราะห์ ตนชอบถือเอาคนอื่นเป็นครูอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ ตนเน้นเรื่องความรู้เมื่อไหร่เอาความรู้ก็ตรอง เมื่อมาตรองมาก็เอามาแบ่งปันให้กับประชาชน ส่วนรูปลักษณ์บุคลิกตนไม่แคร์ ตนสนใจสังคมส่วนรวม ขอขอบคุณข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ทีนิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช